ความหมายของโยนิโสมนสิการ โดยศัพท์ โยนิโสมนสิการ ประกอบไปด้วยคำ โยนิโส กับ มนสิการ โยนิโส มาจาก โยนิ แปลว่า เหตุ แหล่งเกิด ปัญญา แยบคาย ส่วนมนสิการ อรรถกถาธรรมสังคณี หน้าสามร้อยห้าสิบ แปลว่า การกระทำไว้ในใจ รวมความแล้ว แปลว่า การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย หรือการใส่ใจโดยอุบายแยบคาย โยนิโสมนสิการ เป็นความคิด ความหมายตามพยัญชนะดังกล่าว แสดงว่า โยนิโสมนสิการ เป็นเรื่องของความคิด ดังอรรถกถา มัชฌิมนิกาย มุลปัณณาส สัพพาสวสังวรสูตร หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้แสดงไว้ชัดเจนว่า โยนิโสมนสิการ เป็นความคิด ดังนี้ ที่ชื่อว่าโยนิโสมนสิการ ได้แก่การกระทำไว้ในใจโดยถูกอุบาย การกระทำไว้ในใจโดยถูกทาง การนึก การน้อมนึก การผูกใจ การใฝ่ใจ การกระทำไว้ในใจ หลักฐานอีกแห่งหนึ่ง ในอรรถกถา ขุททกนิกาย อิติวุตตกะ ปฐมเสขสูตร หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด แสดงว่าโยนิโสมนสิการ เป็นเรื่องการตรึก นึก คิด ดังนี้ บทว่า เอวังพหุปการัง ยถะยิทัง โยนิโสมนสิกาโร ได้แก่ มนสิการโดยอุบาย มนสิการโดยคลองธรรม มนสิการโดยนัย ในอนิจจลักษณะ เป็นต้นว่า เป็นของไม่เที่ยง หรือการพิจารณาการตามพิจารณา การรำพึง การใคร่ครวญ การใส่ใจ อนุโลมในของไม่เที่ยง นี้ชื่อว่า โยนิโสมนสิการ คำว่าคิด มาในศัพท์ต่างๆ ที่ปรากฏในพระไตรปิฎก เช่น จินตะอาวัชนะ วิตักกะ สังกัปปะ เป็นต้น อิทธิพลของความคิด บรรดาปัจจัยทั้งหลายที่มีผลต่อชีวิตสัตว์โลกนั้น ความคิดมีอิทธิพลมาก สัตว์จะไปเกิดในภพภูมิใด ก็เพราะความคิดพาไป ถ้าใกล้ตาย คิดไม่ดี อกุศลจิต ก็พา กุศลจิต ก็พาไปสู่สุคติ ครั้นเกิดมาแล้ว จะเป็นสัตว์ประเภทใด รูปร่างอย่างไร จะสุขหรือทุกข์อย่างไร ก็เป็นผลมาจากความคิด แม้มรรคผลก็มาจากความคิด ความคิดของปุถุชนทั่วไปมีสองประเภท ดังนี้ ความคิดฝ่ายกุศล เรียกว่า กุศลวิตก ได้แก่ เนกขัมมวิตก อพยาบาทวิตก อวิหิงสาวิตก ความคิดนี้ ยิ่งคิด ยิ่งตรึก ยิ่งทำไว้ในใจเสมอ ก็ทำให้อกุศลหายไป กุศลเจริญขึ้น ความคิดฝ่ายอกุศล เรียกว่า อกุศลวิตก เช่น กามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก ความคิดประเภทนี้ ยิ่งคิด ยิ่งตรึก ก็ทำให้กุศลหายไป อกุศลเจริญขึ้น ในมัชฌิมานิกายมูลปัณณาส เทวทาวิตกสูตร ข้อ สองร้อยห้าสิบสอง หน้า สองร้อยสิบหก ถึง สองร้อยสิบเจ็ด พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นอิทธิพลของความคิดไว้ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยิ่งตรึก ยิ่งตรอง วิตกใดมากๆ เธอก็จะน้อมใจไปข้างวิตกนั้นๆ เช่น ถ้าตรึกถึงกามวิตกมากๆ ก็จะทำให้ใจน้อมไปในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ซึ่งจะทำให้ละเนกขัมมวิตกเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากเราจะตรึกตรองถึงเนกขัมมวิตกนั้น ตลอดทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน เราก็ไม่เห็นภัย อันบังเกิดขึ้นจากเนกขัมมวิตกนั้นเลย